วิธีใช้นะคะ เราจะอมก่อนแปรงฟันตอนเช้าและตอนเย็นครั้งละ 5 นาทีค่ะ จะช่วยกำจัดกลิ่นปากได้ดีเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แค่เลจะมีน้ำอมบ้วนปากสำหรับคนที่มีกลิ่นปากเหม็น กลิ่นปากเหม็นเรื้อรัง ใช้อะไรก็ไม่หายนะคะ ลองมาหลายสูตร อยากให้ท่านลองสูตรนี้ดูค่ะ รับรองกลิ่นปากจะทุเลาเบาลงอย่างแน่นอน ตามที่ทุกท่านเห็นเลยนะคะ แค่เลจะใช้ขิงแก่แล้วก็ถ่านค่ะ ถ่านที่เราใช้ปิ้งใช้ย่างอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ หาได้ง่ายมากๆเลย ขิงเนี่ยเราก็ล้างทำความสะอาดและนำมาหั่นเป็นชิ้นๆแผ่นๆแบบนี้ ไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ จากนั้นค่ะก็นำถ่านใส่ถุงแล้วก็ใช้สากนะคะในการทุบค่ะ ใครมีครกก็ใส่ครกตำให้ถ่านละเอียดได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะเพื่อนๆละเอียดขนาดนี้กำลังพอดี เตรียมเอาหม้อมาตั้งแก๊สนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการต้ม ใส่ขิงที่เราหั่นไว้ค่ะลงไปในหม้อได้เลย ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ จากนั้นเราก็ทำการเปิดไฟแล้วต้มให้ขิงตัวนี้เดือดได้เลยค่ะ หลังจากที่น้ำเริ่มเดือดนะคะ เราจะใช้เวลาสักประมาณ 4-5 นาที ให้ขิงเนี่ยรสชาติเข้าออกให้เข้มข้นนะคะ เมื่อครบเวลาก็ทำการปิดไฟได้เลยค่ะ เมื่อปิดไฟเสร็จเราก็นำถ่านที่เตรียมไว้ใส่ลงไปได้เลย ปริมาณเนี่ยแค่เลไม่มีให้เป๊ะนะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการทำใช้เยอะก็ใส่ปริมาณให้เยอะได้เลย คนผสมให้เข้ากันนะคะ และจะทิ้งไว้ทั้งหมด 10 นาทีค่ะ แค่เลเคยให้วิธีทำพวกน้ำสมุนไพรดับกลิ่นปากมาหลายสูตรแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสูตรค่ะ ที่เวลาใช้แล้วกลิ่นปากของคนที่มีกลิ่นปากแรงๆเนี่ยจะทุเลาเบาลงนะคะ อันนี้ก็เคยทดลองด้วยตัวเองค่ะ หลังจากที่เราพักไว้ทั้งหมด 10 นาทีแล้วนะคะ ก่อนเราจะนำมาใช้เราก็ทำการกรองเอาเศษถ่านเศษขิงออก เราจะใช้แต่น้ำค่ะ น้ำตัวนี้นะคะ วิธีการใช้เราจะอมก่อนแปรงฟัน 5 นาที ทั้งเช้าและเย็น หรือว่าทำแต่ตอนเช้าก็ได้นะคะ เมื่ออม 5 นาทีแล้วก็แปรงฟันบ้วนปากล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะกลิ่นปากเนี่ยจะทุเลาเบาลงอย่างเห็นได้ชัด คุณสมบัติของขิงนะคะ มีฤทธิ์ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ส่วนคุณสมบัติของถ่านมีฤทธิ์ช่วยดูดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในช่องปากของเราได้ค่ะ